ลุงนี้เก็บทุนไปปั้นใน ต้นไม้โลกดีกว่านะโอ้โหดอกนี้โอ้โหดอกนี้ โอ้โหดอกนี้ เอาดิก็มาสิว่ามันจะเท่าไหร่กันเชียวไอ้มาจองเนี่ย เต็มเหนียวทุกคน เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในดัมมี่แลนด์อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้แค้นนะครับ เจ้าตัวมาจองเวภาคหนึ่งนะครับ กับ EP ที่แล้วเนี่ยที่ทำคลิป ทดสอบไปนะครับผม3เกมนะครับที่จัดกิจกรรมซื้อ free spin นะครับ เจ้าตัวมาจองเวก็จัดเราสน่วมเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราพกทุนมาอยู่ที่ 13M นะครับเดี๋ยวเราจะซื้อ free spin กันยาวๆเลยนะครับอัดมันนะครับผมอัดมันจนกว่ามันจะจ่ายเรานะครับ มานะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยไม่มาจองก็เรานะครับที่ ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งอะฮะ จะได้รู้เรื่องกันไปเลยนะครับผมไปมาจองเวภาคหนึ่งนะครับผมEP ที่แล้วเนี่ยมันจัดเราซะเต็มเหนียวเลยนะทุกคนนะ โอ้เอาซะแบบว่า พูดไม่ออกเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะซื้อกันใน bet 20,000นะทุกคนนะซื้ออยู่ที่ 2M นะเดี๋ยวเราจะจัดกันไปยาวๆเลยนะครับไปดูไม้แรก ไปลุย มา ดูซิว่ามันจะ โหดกับเราได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ จะคืนเรามาไหมนะทุกคนนะ สวยดอกนี้ เมกานะฮะ ยังไม่ได้ทุนคืนนะครับเหลืออยู่5หมุนนะ โอเค แตกไหนเปล่า เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ไอ้ ผมนึกว่ามีไอ้หงจุ้งนะข้างหน้านะตกใจหมดเลยอ้าวมาแล้วหงจุ้ง โอเคไม้แรกนะครับผมกำไรอยู่ที่ 300,000นะทุกคนนะ มาเราจะอัดมันจนมันจ่ายเราแบบว่าจุกๆจนนะครับผม สักเดี๋ยวจะออกไปสักประมาณเกือบ 20M นะทุกคนนะ ไม่รู้ว่ามันจะพาเราไปถึงหรือเปล่านะ ไม่งั้นมันก็กินเราจนหมดนะทุกคน เฮ้ย 80,000 แถวแรกได้ไหมเนี่ยโอ้โหเสียดายทุกคนคูณ10ถ้า 80,000 เข้าแถวแรกเผื่อได้ออกเลยนะทุกคนนะ เนี่ยไอตัวเขาแดงๆเขาไอตัวแดงๆหัวน้ำเงินเนี่ยไม่รู้เขาเรียกอะไรนะอุ้ย 80,000 จ่าย มา กำไรอีกแล้วทุกคนอาจจะน้อยนิดนะครับแต่ก็กำไรนะดีกว่ามันจ่ายแสนสองแสนนะทุกคน อ่ะกำไรมาอยู่100,000นะครับ ไปยังไม่พอใจนะครับเรายังไม่พอใจ ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะทุกคนนะไอตัวแดงๆหัวน้ำเงินเนี่ยผมเรียกมัน 80,000 นะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ไปเจอคลิปหนึ่งครับผมทางช่อง YouTube นะเขาเรียกมัน 80,000 นะผมก็เรียกติดปากมาด้วยนะเรียกมัน 80,000 80,000 นะทุกคน ไอตัวแดงๆนี่ก็มังกรแดงผมก็เรียกมันหงจงนะ บางคนก็เรียกมังกรแดงนะอันเนี้ยฮะทุกคนนะมันเริ่มเอาคืนแล้วนะทุกคนนะ ซื้อ 2M จ่าย 400,000 นะ40 เท่าจากเดิมพัน ใช่ไหมเนี่ย40 เท่าไหม ใช่สิ20 เท่าสิ20 เท่าจากเดิมพันนะ ไอ้ 80,000 แถวแรกไม่ได้ไอ้5 เหรียญมาเฮ้ยสวยเดี๋ยวนี้สวย โอเคมา 500,000 วายมันไม่เยอะนะทุกคนนะอันนี้ก็ขาดทุนนะทุกคนนะ 900,000 เองนะครับ มา ไปต่อยาวๆทุกคนไปดูกันไปยาวๆครับ ดูว่ามันจะโหดกับเราได้ขนาดไหนนะครับ แต่เริ่มหวั่นๆใจนะทุกคนนะ <laughs> พอเห็นทรงเกมแล้วเริ่มหวั่นใจเหมือนกันนะทุกคนนะว่าไอ้ 13M ที่เราพกมาเนี่ยมันจะไม่พอนะทุกคนนะเนี่ยฮะ3ไม้ติดเลยนะ มันให้กำไรเรามา2ไม้เองนะทุกคนนะ ไปยาวๆทุกคนจัดไปยาวๆ เองจะกินข้าวหมดตัวเลยเองก็ทำค่าเกินไปนะ ไปมังกรเขียว วายแถว2ไม่มีนะทุกคนนะเมื่อกี้เนี้ยถ้ามีวายแถว2ก็มังกรขาวจ่ายนะ วาย3ตัวโอเค เหมือนจะได้ทุนคืนนะทุกคนนะไม้นี้อ้าว โอ้โหไม่น่าพูดเลยทุกคนขาดทุนเลย 200,000 อ่ะไป ยาวๆยาวๆทุกคนยาวๆนะ อัดมันให้น่วมนะไม่รู้ว่ามันหรือเรานะ ไม่รู้ว่ามันหรือเราจะน่วมนะทุกคนนะอุ้ยโอเคอันนี้ดีอุ้ยแตกในด้วยทุกคน อุ้ยแตกในเอาดิเอาดิ ต้องกำไรแล้วไหมอ่ะไม้เนี้ย ต้องกำไรแล้วนะ ไปดิ โอ้โห ว่าวสะบัด จ่ายทีละ 2-3 ตัวนะโอ้โหดอกนี้ มันต้องอย่างนี้สิวะถึงเรียกว่าฟรีเกมเอาไหมอีก นี่แหละ ไป 6M ทุกคน คืนมาแล้วนะมันคืนแล้วนะ ยังเหลืออยู่9หมุนทุกคนนะ ขอวายสวยๆแบบแจ่มๆสักช็อตได้ไหมเนี่ย มันต้องอย่างนี้ นี่แหละเขาเรียกว่าฟรีเกมไอทิศ80,000ได้ไหมไม่ได้4หมุนสุดท้าย2หมุนสุดท้ายทุกคน จัดไป 80,000 มา โอเค มาเริ่มคืนมาแล้วนะทุกคนนะกำไรมา 2M แล้วนะทุกคน ไปจัดไปยาวๆเรายังไม่พอใจนะทุกคนนะ เรายังไม่พอใจกับผลลัพธ์ที่ได้นะ มันยังดูกักๆอยู่นะทุกคน หงจุ้งมาเต็มเหนียว ไม่4แถวเองนะทุกคนนะ ไม่ถึง5นะถ้า5แถวก็จะจ่ายเยอะกว่านี้หน่อย โอ้โหวายสวยงามกำไรนะทุกคนไม้นี้ 300,000นะนึกสภาพถ้า ไอตัวแดงเนี่ยทุกคนไอหงจุ้งเนี่ยมันเต็ม5แถวเลยนะแล้วคูณ10นะทุกคนนะ สัก 7-8 ตัวนะโอ้โหไม่อยากจะนึกภาพเลยนะว่ามันจะตูมตามขนาดไหนนะแต่ก็ยังไม่เคยได้นะทุกคนนะได้แค่วาดฝันเอาไว้นะ คิดว่าสักวันหนึ่ง คงจะได้เห็นนะ <coughs> ไม้นี้นี่เหมือนจะ งองแงงงองแงงนะทุกคนนะ เอาหน่อยเอาหน่อยดีวะ มาหน่อยขาดทุนก็ได้แต่ขอขาดน้อยๆเองอย่าขาดเยอะ โอ้ยโอเค 400,000พอรับได้ทุกคน เมื่อกลางวันผมเคยลองซื้อนะ ซื้อ10M เลยนะ40M นะทุกคนนะมันจ่ายผม 500,000นะโอ้โห แล้วแต่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะ โอ้โห แล้วเชื่อมันเลยนะทุกคนนะมันเอาโหดมากเลยนะโอเควายต่อเนื่อง ปึ๊บ มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย 20M เนี่ย มาดิ กำไรมาแล้วทุกคน อยู่ที่จะได้เท่าไหร่นะ มาอีก กำไร 600,000 ทุกคนไม้นี้ กำไรต่อเนื่อง3ไม้ติดแล้วนะยังอยู่ที่ 15M นะทุกคนนะยังไม่ถึงเป้าหมายของเรานะ20กว่า M นะทุกคนนะถ้ามันทำได้นะ มันจะให้หรือเปล่านะ <laughs> กลัวมันจะให้แล้วมันจะเอาคืนนะทุกคนนะเมื่อกี้มันจ่ายหนักพอสมควรเลยนะ 7M เนี่ยกับเบ็ด 20,000 ถือว่าหนักมากเลยนะ ดอกนี้ดอกนี้แหละดอกนี้แหละโอเคกำไรมาเร็วเหลือ5หมุน6หมุน แล้วก็ เอาดิเอาดิ หมุนสุดท้ายเป็นไงโอเคก็กำไร 1.5M มา 17M แล้วทุกคน เราจะใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วนะ ไปยาวๆนะ ผมว่าถ้าตัวเกมทำออกมาให้มีการซื้อฟีเจอร์เรื่อยๆนะทุกคนนะสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะทุกๆเกมนะ ผมว่ามันก็ดีนะทุกคนนะเพราะว่าถ้าเรามาหมุนมืออยู่เนี่ยฮะ การหมุนหาฟรีเกมเนี่ยค่อนข้างยากนะทุกคนนะแต่ละเกมที่จะเข้านะเข้ายากมากเลยนะ อย่างเงี้ยเราซื้อเลยนะทุกคนนะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ขาดทุนนะทุกคนนะโอ้โห8888กำไรนะทุกคนไม้นี้นิดน้อยเล็กน้อยเก็บสะสมไปนะครับ หมุนสุดท้ายไม่นึกว่าจะว่าวตามระเบียบ โอเคกำไร 500,000 อ่ะเก็บเล็กผสมน้อยไปทุกคน ค่อนข้างดีนะผมค่อนข้างชอบนะการซื้อฟีเจอร์นะ มันทำให้เราได้โอ้ super win เลยไม้แรกหมุนแรกนะ มันทำให้เราได้รู้ผลกำไรเร็วขึ้นนะทุกคนนะมันจะมานั่งปั่นอยู่นะ นั่งหมุนอยู่โอ้ 2M อ้าวกำไรมาเร็วกำไร M กว่าแล้วจะจ่ายอีกไหมเนี่ย แต่แล้วมันพอมันได้กำไรแล้วมันก็เนี่ยว่าวทิ้งอ่ะทุกคนมันเสียดายรอบหมุนนะ เนี่ย ให้กระป๊อกกระแป๊กเอา19แล้วทุกคนไป ถ้าไม้นี้ขึ้น20กว่านะเดี๋ยวทุกคนนะเดี๋ยวผมจะ ออกเลยนะตามเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้นะทุกคนนะ เล่นให้มีเป้าหมายนะทุกคนถ้าไม่มีเป้าหมายก็หมดทิ้งนะฮะมีเป็นพันพันพัน M ก็หมดนะ ดอกเนี้ยขึ้นแล้ว โหไม่ว่าไม่น่าขึ้นนะ มันน่าจะจบที่เนี่ย M7 เนี่ย อ้าว โอ้โห ไม่ขึ้นไม่ขึ้นทุกคนไม่ขึ้นนะ มันจะถอยไปเรื่อยเนี่ย เฮ้ยเอาเร็วๆเราจะได้จบเกม โอ้ย จะได้ปิดงาน ไปเร็วเอาเร็ว เองไม่ใจนี่หว่า รอบที่แล้วเองกินข้าซะสะง่องเลยนะ กินแต่โอ้โหบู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 หายเลยนะ กะว่าจะปั้นซะหน่อยอ้าวเอาละเนี่ยเห็นไหม มันจะถดไปเรื่อยนะมันจะไม่ขึ้นเลยเนี่ย เอาดิ เอาหน่อย เอาหน่อย มา เอาหน่อย โอ้โห ผมก็ว่าก็ไม้นี้ก็ยังนะ เอาหน่อยดิ เฮ้ย เอาได้เฉยทุกคน เอ้า แตกไหนเปล่า แถมค่าน้ำค่าไฟ เอากำไร 2M เลยนะ เอาขึ้น 20M แล้วทุกคน โอ้ย อ่ะเดี๋ยวเรา ยังไงดีอ่ะ อีกสักหน่อยแล้วกันทุกคน เอาขึ้นอีกสัก 20 กว่า M นะ 20 หน่อยๆนะ ดูทรงเกมแล้วมันก็ไม่ได้โหดร้ายกับเรามากนะทุกคนนะวันเนี้ย มันก็ทอนมาบ้างนะ มันใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยมันไอ ตายละ เอ๊ะมันคิดผิดคิดถูกเนี่ย เพิ่งจะแนะนำทุกคนไปเมื่อกี้นี่เองนะทุกคนนะให้เล่นให้มีเป้าหมายนะพอได้เป้าหมายแล้วผมก็ไม่ยอมเลิกอย่างเงี้ยนะ นิสัยเสียนะผมนะ เนี่ยแล้วมันก็จะเจอสภาพเนี่ยทุกคน มันจะกลับมาให้ 20M ให้ไหมเนี่ย เอ้ยเอาหน่อย เอาหน่อยดิ โอ้โห เต็มเดียวทุกคน แล้วผมจะเพิ่มเบ็ดนะ จะได้รู้ผลกันไปนะครับว่า จะจบอยู่ที่เท่าไหร่นะ เอาหน่อย ก็คูณ10ก็ไม่อยากจะจ่ายด้วยนะ ผมก็ไม่เข้าใจมันนะ เอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยไอทิศ โอ้ยังขาดทุนยังไม่ได้ทุนซื้อเลยนะทุกคนนะ โอ้ขาดทุนซื้ออยู่700,000นะ เอา ตายแล้วทีเนี้ยผมจะกลับขึ้นมา 20M ได้ไหมเนี่ย ผมจะได้จบคลิปไหมเนี่ย โอ้โห เอาหน่อยดิ โอ้ยใจหายแวบเลยนะทุกคนนะกลัวมันว่าวทิ้งหมดเลยนะ เอาหน่อย เอาหน่อย โอ้โห โดนเอาหนักๆทุกคนหนักๆเลยนะ เอา จัดไป มันต้องมีสักไม้แหละที่เป็นไม้ของเรานะ ดันยาวๆทุกคน ไม่ยอมเลิกนะทุกคนนะไม่ยอมจบคลิปเมื่อกี้นี้นะ ขึ้น20ได้แล้วนะ เอา จะคืนให้ไหมเนี่ย อย่างน้อยให้ได้ตามทุนซื้อหน่อยก็ยังดีกำไร 300,000 ทุกคนบวกลบแล้วก็ยังขาดอยู่นะ ยังขาดทุนนะทุกคนนะ เอา นอกจากว่ามันจะจ่ายเรา 5-6 หมื่นหรือจ่ายเราศูนย์เลยนะทุกคนนะมันเป็นไปได้ยากนะแต่ผมก็เคยโดนนะไม่ใช่ว่าไม่เคยนะเคยด้วยบ่อยออกบ่อยด้วยนะทุกคนนะ โดนออกบ่อยหลายครั้งเลยแหละที่มันซื้อเข้ามาหนักๆแล้วมันจ่ายแบบว่า เหมือนไม่ค่อยเต็มใจจ่ายอ่ะทุกคน จัดไปยาวๆไปยาวๆเอาไหนๆก็หลุดหลวมตัวเข้ามาแล้วอ่ะเอาเองเอาเต็มที่เลย โอ้ยโอ้โหวายกระหน่ำไม่ได้ใช้เลยโอ้โหตาย วายไม่ได้ใช้เลยทุกคน 6-7 ตัวเมื่อกี้นี้นะ อะไรของเองวะเนี่ย เอา ยังไง โอ้ยกินไปครึ่งหนึ่งเลยนะ เอาโอ้โห หนักแล้วทุกคนผมว่าหนักแล้วว่ะ โอ้ยไม่น่าเลย ลุงนี้เก็บทุนไปปั้นใน ต้นไม้โลกดีกว่านะโอ้โหดอกนี้โอ้โหดอกนี้ โอ้โหดอกนี้ เอาดิก็มาสิว่ามันจะเท่าไหร่กันเชียวไอ้มาจองเนี่ย เต็มเหนียวทุกคน ฟื้นครับผม โอ้โห ก็มาสิก็ 27M ไงล่ะโถมันก็ไม่เท่าไหร่สิว่ามาจองภาคหนึ่งโถเอ้ย เอาละทุกคนครับก็ แห่กำลัง บ่นเพลินๆเลยนะมันมาแบบไม่ให้เราตั้งหลักเลยนะก็ ระเบิดมาอยู่ที่ 18M นะทุกคนในเบ็ด 40,000 นะเบ็ด 20,000 เนี่ยค่อนข้างที่จะ ปั้นขึ้นมายากนะถ้าก็ปั้นได้แหละทุกคนมันก็สะสมกำไรไปนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ถ้าเบ็ดหนักก็มันก็จะยิ่ง มีโอกาส ตาไปถึงเป้าหมายได้เร็วเนาะทุกคนนะ ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในการแก้แค้นเจ้าตัวมาจองภาคหนึ่งนะทุกคนนะสำหรับใครที่อยากลองเล่นนะครับผมก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะเป็นเกมฟรีนะทุกคนเกมฟรีนะเดี๋ยว ถ้าผู้ติดตามนะครับผมในช่องของผมนะ ครบ100คนนะครับผมเดี๋ยวจะมีโค้ดมาแจก นะแจกทุกคนด้วยนะฝากทุกคน กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับหรือว่าคนที่กดติดตามเอาไว้แล้วก็ ช่วยกันดันนะทุกคนนะช่วยกันแชร์โพสต์นะครับแชร์โพสต์แชร์คลิปนี้นะครับผมให้มีผู้ติดตาม100คนขึ้นไปนะครับผมเดี๋ยวจะมีโค้ดมาแจก ให้ทุกคนกันนะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาจัดเกมอะไรเนี่ยมาเล่นอะไรก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเอาไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า